ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
อ่ะโอเคนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมา PvP กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะเป็นการ PvP ระหว่างดาบ MidnightBlade นะครับผมนะฮะดาบดำในตำนานนะครับผมนะฮะกับอีกดาบหนึ่งนะครับผมนะฮะนั่นก็คือดาบคันล่มหรือว่า SoulCane นะครับผมนะฮะเป็นดาบในตำนานทั้งคู่เลยนะครับผมนะฮะซึ่งดาบ SoulCane นะครับผมนะฮะจะให้ทางด้านของน้องวานนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นคนเล่นให้นะครับผมนะก็เป็นสายดาบมือหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะเป็น วี ไอ พี ของพี่นั่นเองนะครับผมนะฮะขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่เราอายุเท่าไหร่อ่ะเราอายุเท่าไหร่
แปดขวบครับ
อ๋อแปดขวบใช่ไหมครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองก็จะเล่นเป็นทางด้านของดาบ MidnightBlade นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นดาบดำในตำนานนะครับผมนะฮะโอเคห้ามไปรอช้าแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่ม PvP กันเลยนะครับผมนะฮะชนะสองในสามนะครับผมนะใครชนะสองรอบก่อนก็คือชนะไปเลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมนะฮะน้องเขาใช้เป็นทางด้านของเผ่าอะไรนะวานเราใช้เป็นเผ่าเผ่าเงือกเผ่าปลาใช่ไหมส่วนตัวพี่เป็นเผ่าปีศาจนะครับผมนะฮะหรือว่าเป็นเผ่ากูลนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับพร้อมไปครับมา
เป่าปลาครับ
อุ้ยไม่ถึงว่ะ อือหือ อุ้ยไม่ถึงว่า โดนอือหือ อุ้ยไม่ถึงอ่ะ
อืมจะดู
โอ้โหไม่ถึงมันไปไม่ถึงอ่ะ เอาว่าวานตึงจัดเลยอ่ะใจเย็นนะ อุ้ยหลอดได้ครับ อุ้ยไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมเปิดไฮเฉยเลย
อุ้ย
เกือบ
อุ้ยตายโอ้โห โอ้วานเกินโอเคถ้าพร้อมนะครับผมนะเรามาต่อรอบที่สองกันเลยนะครับผมนะพร้อมไปครับมา มารอบนี้เอาจริงด้วยครับผมนะฮะ อืมอุ้ย โอ้โห สุดจัดว่ะ
ถูกไม่ลงนั่น
อุ้ยทำไมมันโดนใบเหรอทำไมรู้สึกว่าจ่าย skill ไม่ออกเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห วานตึงว่ะ วานมันเล่นสายดาบนี่ว่ะฮัลโหล โอ้โหเกือบตายนะ อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย ตายเปล่า อุ้ยไม่ถึง อุ้ย อุ้ยโดน เกือบไปครับ
อืม
เรียบร้อยนะครับผมนะฮะโอ้โห
ไหน
รอบนี้แตกไปได้นะครับผมนะฮะถามว่านะครับผมนะฮะมีความเกี่ยวข้องกับทางพระจันทร์หรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าพี่เป็นเผ่ากูลด้วยก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องสักนิดหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าเผ่ากูลนั้นอาจจะเก่งในตอนกลางคืนนะครับผมนะฮะโอเคเรามาต่อรอบที่สามกันเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับมา บอกเลยว่าเอาสุดจริงๆด้วยอ่ะนี่เปิดก่อนได้เปรียบครับ มา อือคอมโบชุดใหญ่ไปดิโอ้โหเข้าแค่สองพันบ้าปะเนี่ยฮัลโหลแค่คนปะเนี่ยอุ้ยเกินไปฮะนะ อุ้ยดูจัวดูจัวบอกเลยเฮ้ยมันไปไหนวะ ไปโคตรไกลเลยอ่ะนี่จะไปไหน อุ้ย อือหือ อือหือเป็นไงโดนไปเจ็ดพันนิ่มๆอุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โห ล็อก skill ตายไปอือหือเกือบตายฮะนะ ล็อกอีกหรือเปล่าอุ้ยล็อกอีกแล้ว โอ้โห เกินไปฮะนะ อุ้ยดาบเก่าแม่งโคตรโหดเลยคุณผู้ชม เอาว่ะโคตรตึง ตุยเป้าตุยเป้า เอาว่ะ มาครับกระดึบดูดอุ้ยอืออุ้ยโอ้โหโดนจ่าย skill ครับ โอ้โหเอาว่ะ จ่ายไปก่อน ไม่ถึงครับผมนะฮะ ส่วนตัวนะครับผมนะพี่เล่นบนอากาศไม่ค่อยเก่งนี่ครับผมนะก็เลยจะเล่นแบบ โอ้ โดนแล้วก็โดนแล้วฮัลโหลอุ้ยโดนอุ้ยโดนอือหือเกือบไปนะครับผมนะฮะ มามาเอาใหม่ตั้งลำใหม่ครับ โดนอืมดูดไม่ได้ โอ้โหโอ้โห อุ้ยดูดไม่ถึง โอ้โหเอาว่ะ ดูดจุ๊บตัวไปก่อนดูดจุ๊บตัวไปก่อนอ่า อุ้ยไม่ถึง อุ้ยไม่โดนอ่ะคุณผู้ชม เอาว่ะ ดูดครับดูดครับ skill อุ้ย skill ไม่ cooldown ฮัลโหล
แต่เนี่ย
อืมนิดเดียวเอง โอ้โห คือ skill มันไม่ cooldown คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยทีเดียว เรียบร้อยนะครับ อุ้ยไม่ถึง นี่เป็นไง อุ้ยไม่ขยับเลย โอ้โหจ่าย skill แรกกันไป เอาว่าตึงทั้งคู่คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะตึงแล้วนะฮะ มา อือหือ เอาว่าเหลือนิดเดียวครับ ตุ้มไม่ตายเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยน้องเขาเป็นอมตะเปล่า เกินไปฮะนะ โดนโดนอือหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับผมนะฮะขอเปิดเผาหน่อยละกัน มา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  โอ้ยเอาว่าโคตรตึงฮะ อุ้ยโดน คาบูชาว่าโคตรแรงอ่ะ อุ้ย อะไรวะกูตายเฉยเลยโอเคนะผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะผมนะฮะถ้าให้สรุปเนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นสองดาบที่เอาจริงนะเล่นง่ายทั้งคู่นะครับผมนะฮะแต่ข้อเสียของ MidnightBlade ก็คือระยะมันสั้นนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะ skill สองเนี่ยสั้นไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะเหมือนแบบประหยัดสกง skill อะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ทางด้านของ SoulCane ของเราเนี่ยนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นการต่อ combo ได้โคตรดีนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการใบ้เป็นการ stun ด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะ slow เฉียบพลันอะไรก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมฮะท้ายที่สุดนี้นะผมนะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกใช้กันเลยนะครับผมนะฮะถ้าส่วนตัวนะครับผมนะพี่มองว่าดาบ SoulCane เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดนะครับผมนะ MidnightBlade ก็โหดนะครับผมนะแต่ว่าระยะ skill มันสั้นไปนะครับผมนะอาจจะใช้ฝีมือในการเล่นเนี่ยมากไปหน่อยนะครับผมนะฮะแต่ว่าทางด้านของ SoulCane เนี่ยอะไรก็ได้นะครับผมนะฮะก็คือถ้าจิ้มโดนเนี่ยยังไงก็ตายเลยคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะในคลิปหน้าอยากเห็นดาบอะไรกับดาบอะไรนะครับผมนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
So you're still thinking.